ถูกต้องครับ
อยากจะพัฒนาตัวเองไปในจุดไหนต่อจากนี้ไหม
พัฒนาไปในจุดไหนล่ะครับ
อืม
เอ่อผมไม่ได้อยากอยู่สูงสูงสุดแต่ผมแค่ รู้สึกว่า เรารู้สึกไปอยู่จุดนั้นได้แต่เราเลือกที่จะไม่อยู่แล้วคนสามารถนับถือได้
อืม
แบบจุดนั้นผมว่ามันสุดยอดกว่าแล้วอยู่ไปจนจนวันหมดลมหายใจครับ
มีหลายคนบอกเพลงคุณไม่ใช่แนวตลาดอ่ะ
ก็ถูกแล้วไงแต่
แล้วไม่แล้วไม่ทำแนวตลาดตลาดออกมากับเขาบ้างจะได้ดัง
ก็ถ้าจะให้มองตรงนั้นก็ถูกแต่ว่า ผมก็ได้หลักแสนเหมือนพวกคุณอยู่นะที่เขาจ้างมาถึงแม้ว่าวิวไม่เยอะผมก็มีงานเหมือนพวกคุณมันแตกต่างกันยังไงแค่ตรงวิวแค่นี้อาจจะวัดกันแค่นี้
ๆอืม เออ เคยหวังยอดวิวไหมแบบโอ๊ยก็อยากได้อยู่นะ
เคยเคยตอนช่วงแรกๆเคยหวังครับแต่ว่าผมมาถึงจุดแบบว่าผมทำกับ ผมทำกับโปรดิวเซอร์เมืองนอกทำกับศิลปินเมืองนอกผมเลยแบบ
อืม
ผมว่าวิวมันไม่ใช่ประเด็นครับผมว่าความสามารถในงานนะครับ คือถ้าคนมันเห็นคุณภาพเรา เขาก็อยากร่วมงานมันก็จะมีงานเข้ามาอีกครับ
อืม
ไม่ใช่ตรงวิวผมว่า